หนูอันตาครับหนูอันตาค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ
ว้าว
สวนสัตว์ไทรโย กน้อย
ไม่ใช่ไซโยกลูกสวนสัตว์กาญจนบุรีที่ตัว เมืองกาญนะ อยู่ทางที่มาอำเภอบ่อพลอยนะคะ โอเค
ใช่ครับ
ไหนเราเตรียมของที่เราจะ เข้าสวนสัตว์หรือยั
เตรียมแล้วครับ
ง
นี่ไง
แครอทครั
อ่า
โอ้โห มีแครอทกับถั่วฝักยาวนะคะ โอเค นั้นเราไปเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้เรากำลังไปกันแล้วนะคะ
บ
อ่า ตอนนี้ก็ช่วงโควิดเราก็เลยพาเด็กๆ เด็กๆเขาอยากเที่ยวกันเราก็เลยพามาเที่ยวกันแบบนี้
ใช่นี่ที่ซื้อตั๋วแม่ถ่ายดูนี่จริง
อ่า เขาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะคะ
ใช่จริงๆมีมีรถนำเที่ยวนะครับนี่
นี่นี่รถนำเที่ยวนะ แต่เราไม่ได้ขึ้นเพราะเรากลัวโควิด
อื
นะคะ
มเราก็เลย
อ่า นี่เรากำลังจะเข้าไปแล้ว
ขับรถเข้าไปเองเลย
เราขับรถของเราเข้าไปเองเลยนะคะ
แม่ครับแม่ครับเรื่องเรื่องของเราจะพังไหมเหรอครับ
พอดีเด็กๆอยากเที่ยว เอ่อช่วงปีใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็คือโควิดกำลังระบาดเลยอืมเราก็เลยต้องพาเด็กๆขับรถมาใส่หน้ากากใส่แมสอยู่บนรถนี่แหละครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนี่
ค่ะ ใช่
นี่
แหละการ
มัน
เพราะว่าปีใหม่ปีนี้ ทางรัฐบาลบอกว่าบอกว่าให้เที่ยวในจังหวัดตัวเองใช่ไหมพอดีเราย้ายมาอยู่จังหวัดกาญเราก็เลยเที่ยวที่เมืองกาญ
ลงได้ไหมอ่ะ
เราไม่ได้ลงนะคะ อยู่บนรถเราเปิดกระจกให้เขานะคะลูก
เออแม่
โอ้
อ่
ถ่ายถ่าย
ครับ
า
ตามตัวครับ
เออ เอ้ยน้องกวางเต็มไปหมดเล
ว้า วน้องกวางมาแล้ว เอาพ่อก็จอดช้าๆก็
ย
โอ้โห
หน่อยก็ได้
นี่นะไปล้ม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 
ไม่กวางเดิน
เออ
พ่อครับกวางเดินไวมากอ่ะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
เอาให้เขาเร็วให้เขาเร็ว จกให้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้ามาฝั่งนี้
มาแล้วกวางขาว
เอาให้เขาเลยลูก เอาเอาเอาเข้าปากเขาเขาไม่ไม่เป็นไรลูก
โอ้เขาเคี้ยวยากอ่ะ
บายบ๊ายบา
เอาไหม
อ่า
ย
บ๊ายบา
อ่า
บายบ๊ายบาย
ย หนูกลัวแต่
กลัวเลย
นะ ไม่กลัวอะไรหนูกลัวกลัวกวางไงหนู
แก้ตัว โอ้ยตัวนี้เขาขาเจ็บหรือเปล่าน่ะ
อืม
ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นพ่อ ตั้นให้ฝั่งนู้นด้วยลูก
มาแล้ว เฮ้ย
เขาขาเจ็บไงขาหักไปข้างนึงไง
อ๋อ พอแล้วตาพอแล้วค่ะพอแล้วเดี๋ยวไม่มีให้ยีราฟนะ ไปเร็วไปเร็ว
โอ้
ไม่งั้นเราต้องวนมาใหม่นะลูกไปปีด
เฮ้ย นายอยากเจอกันไม่ใช่ขาหักตรงไหนตัวนั้นน่ะ
ไป บายบายกวางขาว
ไปกองขา
โอ้กวางขา
ใช่ดีอ่ะ
โอ้โหต่อไป เป็นเสือโคร่งนะครับ ประตูต่อไปนี่
เสือโคร่งเบงกอลนะคะ
แล้วต้องระวังด้วยนะครับ
เขาบอกว่าห้ามเปิดประตูหน้าต่างโดยเด็ดขาด
ใช่ tiger เออเมื่อกี้เมื่อกี้หมีใช่ไหมแม่เมื่อกี้เราไม่เห็นหมีสักตัวเลยเออ หมีหาย
ใช่ครับมีมีน่าจะรอได้เลยนะครับไม่
ใช่ไหมครับ
เขาไปหลบ
แก
อ๋อ
แอบหลับอยู่แน่เลย
นี่อาตันครับนี่ป้ายป้ายเขาเขียนว่าอันตรายห้ามลงจากรถและเปิดประตูหน้าต่าง
ใช่ค่ะ
อื
เขาต้องมีกรงอีกชั้นหนึ่ง
ม
น่ากลัว
เพื่อป้องกันเสือจะออกมานะคะ
น่ากลัวนี่ เขามีกรงสองชั้นเลยอะแม่
น่ากลัวไม่อยาก
นี่พ่อเห็นแล้วเสืออยู่นี่
ว้าว
โอ้
ตัวใหญ่ม
ไม่ต้องให้หรอก
โอ้
าก
ไม่ต้องให้แล้วเรา
ให้ไม่ได้เปิดให้ไม่ได้ค่ะเขาห้าม
เสือเดินอยู่ลูกอาตัน
โอ้
อังกอร์เสมือนทองฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เราว่าจะ ไม่ได้
อังกอร์เอ้ย เป็นไรลูกเหรอ
ลง จนจนแค่เรา จนแค่เราหกเลย
แม่ล็อกหน้าต่างเลยแม่เดี๋ยวเผื่อลูกเผื่อไปโดนหน้าต่าง
โอ้ตัวใหญ่มาก
อื ม ไปเลยไปเลย
เดินกันให้สนั่นหวั่นไหวเลย
อาตันเสือเขาไม่กลัวอะไรเลยอะ แม่เดินหน้าหน่อย
เขาค่อยๆย่องมา โอ้อาหารมื้อเย็นของพวกเรา
โอ้โห
อยู่ในรถคันนี้นี่เอง
โอ้โหใช่เลยโจ้ยมีลมหมุนด้วยโอ
เออ โอ้ยใจ้เย็นๆนะพี่น้องคันตัวนี้ตัวนี้เขากำลังมองอยู่
ไปเลย โอ้เขากำลังมองว่าใครนะชื่ออาตันและอันตา
ไหน
ลงมาให้ข้ากินซะดีๆนะ ฮ่าฮ่า
แต่
<laughs>
แต่ก็น่าแต่ก็น่ารัก
อ๋อ เออน่ารักใช่
น่ารักเหรอ
เสือไม่กินคนนะลูกเสือกินเนื้อสัตว์เฉยๆแต่เขาไม่กินคนหรอกแต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> เออนี่เสือต้อนรับแต่เสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายลูกห้ามห้ามลงโดยเด็ดขาด
นี่นี่มีตรงหน้าประตูนี่ หน้าประตู
นี่แม่ช้าๆหน่อยแม่
โอ้
โอ
ย้
นี่ไงนี่ไง
นี่ตัวชื่ออะไรเนี่ยไหนลองบอกพี่เขาหน่อยสิ้
โอ อ้าว ประตูต่อไปคือประตู
ต่อไป
ชื่ออะไร
สิงโต
สิงโต ไรออน
นี่ตัวโอ้ยนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันเหรอเอา
อ้าวสิงโตทำไมพ่อดูในกรงอ๋อคนละส่วนกันพ่อก็ว่าอยู่สิงโตทำไมกลายเป็นนกกระจอกเทศ
นี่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  สิงโตอยู่ฝั่งนี้
อืม
เอาเมื่อกี้ไม่เห็นนึกว่าวน
อืม
นึกว่านกกระจอกท่านน่าจะจิกคนลง
ใช่
โอ้ยนกกระจอกเทศต้องระวังด้วยเนี่ย
ใช่ไหมครับระวังเลยครับนี่เป็นสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คแอนด์รีสอร์ทนะครับ อออยู่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยนะครับ
โอ้ลูกตบหน้าบาปด้วยดิ
นี่นะครับ เป็นเป็นสวนสัตว์อีกหนึ่งแห่งนะครับที่สามารถขับรถเข้ามาชมเองได้ ส่วนอาหารนะของสัตว์ก็คือทางสวนสัตว์เขาจัดเตรียมไว้แล้ว ก็คือเขาไม่อนุญาตให้เรานำอาหารมาให้สัตว์เองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยเขาก็กลัวสัตว์เขาเอ่อ
จะติดโรค
ติดโรคหรือ ใช่พอติดโรคสวนสัตว์เขาอาจจะโดน ก็คือโดนปิดได้
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเหมือน
เพราะฉะนั้นก็ทำตามกฎดีกว่านะครับ
นี่นี่สิงโตอยู่นี่ สิงโตอยู่นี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 ่พ่อ
นี่ นี่สิงโตนั่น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 
ว้าวตัวใหญ่มากเลยโด
โอ
อยู่ทั้งตัวเมียตัวผู้นะแต่ว่าตัวผู้โดนต้นไม้บังอยู่นอนอยู่น่ะ
้
เห็นไหมคะ
สิงโต
ไม่เห็นเลยสังดิดอะ
เออ
เห็นไหมลูก
ไม่เห็นน่ะ
เขาไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
หนู
ก็เลยปิดรถเลยจอดดูอยู่เมื่อกี้
ดู
และด่านต่อไปเป็นด่านเสือดาวดิฉันเสือดาวพราวเสน่ห์ค่ะนี่เสือดาวเสือดาวทำเสียงยังไงคะอันตาฮะทำเสียงเสือดาวให้ฟังหน่อยเร็ว วะ ทำเสียงเสือดาวให้ฟังหน่อย โอ้ยเสียงเสือดาวเสียงเงี้ยลูก
ใส่แมสอาตาใส่แมสดีๆค่ะใส่แมสปิดจมูกดีๆปิดจมูกปิดจมูก
อืม อ่ะ เหมือนเสือเสียงเสียงเสือดาวโดนไก่จิกไงไม่รู้หรอก
ต้องใส่แมสดี
นี่เสือดาว
ๆนู่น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 
โอ้อยู่นู่นหมดเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยอ้าอ้า
นี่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 
นู่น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 
อ้า อ้าอ้าอ้า
อาตัน
อาจารย์
ตันเสียงดังเดี๋ยวเขาก็มาหา มาล้อมรถเลยนะ นู่นนู่นเขานอนอยู่ตรงนู้นใหญ่เต็มเลย
โอ้ ไหนอะ
นู่น นั่นนะ
โอ้ยจะทำไมดี
เขานอนอยู่ตรงรถ
แม่ชะลอหน่อยสิ แม่ไปทางนู้นหน่อย
อ่า นู่นเขานอนอยู่ตรงรถใกล้ๆรถ
ตอนนี้นะครับบอกนะสีเขียวก็จะเป็นนะให้เสือดาวกินอาบน้ำได้นะครับ
นี่เอาไปจอดใกล้ๆนี่นี่นี่พ่อ
โอ้เหรอครับ ไหน อ่า นี่ไง
นี่นี่นี่
อาต้นอยู่นี่ครับอาต้นไปแม่ไป
เอา ในนี้มีกวางแค่ตัวเดียวอ่ะแล้ว ตัว
โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หรอกเพราะแต่ไม่
เห็นไหม
แต่
โอ้พ่อขยายก่อน
แต่ผมไม่รู้
โอ้ยแม่อยู่เฉยดิ นี่โอ้เจอแล้วเสือดาว
เสือดาวต้นไหนเนี่ย
ไป
นี่ตัวนี้ก็มีเดินอยู่ด้วยนี่ไง
โอ้ยมีเสือดำด้วยอ่ะ
อุ้ย
โอ
ใช่
เสือดำ
้เสือดำจังหวัดกาญจนบุรีนี่แม่แม่เดี๋ยวอยู่เฉยสิแม่
นี่ก็คือเสือดำ นี่ก็คือเสือดำ โอ้เสือ้
โอ เสือดำ เสือดำรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เอง
มันเป็นพันธุ์อะไรเนี่ย
นี่ โอ้มีหลายตัวด้วยนะมีสองตัว
เสือดำลูก
สีแรกมันน่ากลัว
โอ้นะซึ่งเสือดาว
โอ้
เสือดำมัน
ที่ป่าเมืองกาญยังมีอยู่จริงๆลูกเสือดำอ่ะ
เสือดำ
อุ้ยน่ารักน่ารัก
อืม
ตัวเล็กเนี่ย
โอ้แต่
โอ้เต็มไปหมดเลย
โอ้โห แต่เสือดำนี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ ที่สวนสัตว์เลี้ยงดีมากเลยอ่านี่อีกหนึ่งนะดูดูดู ลักษณะเสือ
นี่ก็คือ
ตัวหนู
ลักษณะเสือ นั่นก็คืออะไรอะครับ
เขาย่องไงลูกเสือย่องไงเขาเหมือนแมวไง
อ่า
เห็นไหม
โอ้เขาย่อเหมือนแมวนะครับ ลักษณะเนี้ยครับ เริ่มมีลักษณะตอนนี้แต่มัน
อันตาทำท่าเสือหน่อย เสือทำมือด้วย อันตาทำมือด้วยว้า
อยากกิน
ไปไปมันขวดรถป่ะน่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย เสือดาวดมใหญ่เลยอะตั้น
มันมาดมหากลิ่นมันจะกินคน
ใช่ไม่กินคนหรอ
เขาดมว่าเอ๊ะ
มาดม
ดูสิดูสิดูสิ
คันนี้มีกลิ่นเด็กดื้อไหมนะ
ไปไหนนะโอ้ยไปแล้วรถเราไม่เขาไม่ดมหรอกลูกรถเรามีแต่กลิ่นหมา หมาเราเต็มสวนไปหมดเลยที่เขาเอามาปล่อยอ่ะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
หนูกลัวกันไป
แล้วก็ดินแดนต่อไปเป็นดินแดนแห่ง
คือ ได้ ยีรา
ยีราฟ
ฟอะไรกินอะไรน่ากิน
อาตั้นพ่อว่านะยีราฟสามตัวนั้นเขาถ่านจะหมดได้แล้วเขาเดินช้ามากเลย
ทำไม
นี่ยีราฟปลอมนะลูกนี่เขาใส่ถ่านนะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรออ๋อ
ยีราฟก็ต้องเดินช้าแบบนี้เหรอคะพ่อ
อ๋อโอเคโอเคยีราฟ
เขารออยู่เนี่ยเขา
พ่อ
โอ้เขา
เดินรอ
พ่อ
รออยู่ด้วย
พ่อยี
เอาเตรียมอาหารหรือยังเตรียมอาหารให้พี่ยีราฟหรือยังลูกเขารออยู่หน้าประตูเลย
เดี๋ยวคารอท คารอท
โอ้ไปนู่นแม่ขับไปก่อนมันอยู่ในนี้แหละโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ไปเลยโอ้
ฮาซ่า
ย
โอ้ย
แม่จะไปได้ไงเขายีราฟล้อมแม่ไว้หมดแล้ว
แม่ต้องเดินหน้าไปแม่เดินหน้า
โอ้ ย
โอ้ย
โอ้ยไป
โอ้ย
ไปเลยเดี๋ยวเขาหลบเองเขาหลบเองเขาเขาโอ้
เขาเขาฉลาดเขาฉลาด
อ้าวให้พี่ยีราฟไหม
ไปนู้นตรงนู้นตรงนู้นแม่
มีรถต่อเรามา
วัววัว
นี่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 ให้ตัวนี้ลูกโอ้มีม้าลายด้วยอ่ะ
มาละ
ท่านอย่าเปิดกว้างท่าน
วัว
ไปโอ้ม้าลายมาแล้วอาท่านอาท่านอาท่าน อะไรอะไร
ว้า
อะไรอะกลัวอะไรกันอ่ะ
นี่แม่ก็ให้ของแม่
ตกใจแหละ
โอ
ว้าย้ ฝั่งนู้นก็มาใหญ่เลยตอนนี้เราโดนล้อมรอบไปหมดเลย
โอ้ไปเลยแม่เดินหน้าไปก่อนแม่
ให้มาเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้
ตกเลยครับแย่
โอ้ท่านท่านอย่าเพิ่งลูกขอพ่อดูโอ้ยีราฟลุมใหญ่เลยอ่ะ
ใช่มันมาลืมรถไหน
แม่ขับช้าๆตรงนี้ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
โอ้นี่ก็ไม่มีแล้ว
ใช่
นั่นนี่ก่อนให้ครับเพราะว่า
อ๋อนี่ม้าลายเจ้าม้าลายเออเปิดกล้องไปแล้ว จงมาหาพ่อนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ทำไมทำฟันอย่างนี้ ไหนขอหมอตรวจสุขภาพฟันหน่อยสิ
อ่ะเร็วๆเขารออยู่
อ่า โอ้สงสัยว่าต้องไปขูดหินปูนบ้างแล้วนะฮะ โอเค
โอเคบ๊ายบาย
ไปเลยไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเออเอออย่าหนีบอย่าหนีบปล่อยมันขับเดินหน้าไป ไปไปไปอย่าทำปากอย่างนั้นดิลูกนะ บ๊ายบาย อาตัน อย่าอย่าทำปากมันมาลายเด็ดขาดเลยนะลูก
อ่ะเมื่อกี้ทำไมมาทำ
อันตาขา ม้าลายร้องยังไง ฮะ
อยู่เฉยๆค่ะ
ม้าลายร้องยังไงอันตาขา
ไม่รู้อ่ะ
อะ เออนี่เสียงม้าลายเหรอ
นี่ นี่พ่อมีนกฟลามิงโก้ด้วยนะ
อุ้ยไหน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 
นี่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 
โอ๊ย
ไหน
นี
เราจะ
่
เราจะให้ดีไหม
โอ้ นกฟลามิโก้
นกฟลามิงโก้
เราจะให้ดีไหมบ้าง
โอเค
อาตันรู้ไหมว่านกฟลามิงโก้มาจากไหน หืม
น้องเป็นอะไรเหม็นตดใครเนี่ย
ตดที่ไหนล่ะเหม็นเออเออยีราฟสิหรือเออม้าลายสิ
ตดเสีย อือรับกับอือ
แม่เปิด
อืม
มาอะไรแน่
แมงวันออกก่อน
เย่
นกกระจอกเทศอ่ะ นั่นแหละนกกระจอกเทศ
อืมนกกระจอกเทศนะ
แล้วไม่แล้วไม่เกิดพันธุ์อะไรบ้าง
อืม มีอะไรนะลูก
แล้วมีสายพันธุ์อะไรบ้าง
โอ้โหแครอทเหลือเอ้ยเหลือเพียบเลยครับ
นี่ก็แม่ก็วนนี่ให้เนี่ย
วนให้อีกได้
ยีราฟก็ได้ใช่ม้าลายก็ได้
เดี๋ยว
ไอ้บอยอ่ะตอนนั้นบอกเฮ้ยบอย
Hey boy, hey boy.
เฮ้ย
Hey, come on, come on.
Come on everybody.
Hey boy, hey boy, Eddie.
Hey yeah yeah
อ๋อ
yeah ทำทำปากชุกกระบุยชุกกระบุยสิ อาด้านปล่อยให้เขามามา
อ่า
มาเร็วเร็วเร็วมา
ยิ้มมา โอเค เฮ้เฮ้ อาจารย์เรียกสิเฮ้บอย
แม่บอย
เออชุกกระบุยชุกกระบุย เอาแล้วเขาทำปากชุกกระบุยแล้วลูกอะไรเลยให้ได้เลย เอาแล้วให้มาลายไปอ่ะชุกกระบุยชุกกระบุย อะไรอ่ะลูก
เอาไปไปไป
เออบ๊ายบายมาลาย อ่ะ อาตันอาตันลามาลายเร็วลามาลายลูกซับโย
ใช่อยู่
นกนกกระจอกเทศลูก
ให้เราอยากได้
ตัน เขาไม่กินนะสินกกระจอกเทศเขากินไหมพ่อไม่รู้อ่ะ
นึกว่าจบ
เออเออเอออ่ะท่านยื่นให้เขาหน่อยยื่นให้เขาหน่อย
เอ้ยจะดีเหรอ
ยื่นให้เขาหน่อยเขากินว่าไม่รู้ มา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 ไหมพ่อมา เออ เอาเลยมาเร็วมาเร็ว
เอามาเร็ว
เอาเร็ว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 
เขากิน นกจากที่
โอ้ยไปเลยไปเลยนกกระจอกเทศเอ้ย
ไปเลย
ฮะ
มาอะไรชุกบุ๋ยมาแล้ว
เฮ้ยเอาหัวไปชนกระจก
แม่แม่เปิดหน่อยเขาจะเอามาลายจุกกระบุย
เอา
มาแล้วมาลายจุกกระบุย
เอาให้สิลูกให้สิเขารออยู่
เอาเลยมาลายจุกกระบุย
เอาเร็วๆ
เย้ อันตา
อาตันอันตา
อันตาอันตา
โอ้ย
อันตาฝั่งนี้ดีกว่าอันตาเอ้ยเอาเร็ว อาตันใครมานี่อาตัน เออ
อีแล้ว
ให้ดิลูกให้ให้ให้เขากินให้เขากินเร็วเร็วเร็วเขา
เอาอันตาให้เร็ว
ให้เขากินเร็ว
ให้เร็วค่ะ
เร็วอาตันเร็ว
เอาเร็วๆมาอะไรเขารออยู่
เออพ่อให้เอง เออ
เอ้ยมาอะไรชุบปุ๋ยมาแล้วมาอะไรชุบปุ๋ย
เออพี่ตั้นให้เร็วพี่ตั้นให้เร็วลูก
มาอะไรชุบปุ๋ยมาอะไรชุบ
เอาตั้นให้ดีๆครับ
โอ้
มา
ไปเร็ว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 
อะไรชุบปุ๋ยไม่มา
หมดยัง
นี่เราโดนล้อมรอบไปหมด
ไปเล ย บ๊ายบายแม่เดินหน้าวนไปอีกจะไม่หมด
อ้าว
วนไปก่อน
เอามีรถมาต่อเราด้วยอ่ะ
เออเออ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะนะ
ครับแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กด กดซับ ให้พวกเราด้วยนะครับให้เรามีกำลังใจในการทำต่อสำหรับวันนี้มาลายจุกกระบุยแล้วก็
กับนี่รับรับแหละ
ยีราฟแลบๆ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ยิว